ทำไมห้องข้างๆเสียงดังจังเลยเนี่ย โอ้ยมันเสียงดังมันเสียงดังห้องข้างๆ สวัสดีครับ ค่ะ ห้องข้างๆก็เสียงดังครับตอนนี้ผมแขนหลุดมาก ใช้พีพาไปส่งโรงพยาบาลโต ใช่ครับ ตอนนี้เขาร้องเพลงฟันน้ำอยู่ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ ช่วยเงียบหน่อยได้ไหมคะ ห้องข้างๆก็โทรมาบ่นนะคะ อ๋อครับครับ เสียงอะไรข้างห้อง เขาจะตายแล้วมั้ง ครับครับเข้าใจแล้วครับ เฮ้ย อืม ไงพวก เราต้องไปร้านคาเฟ่กับพรุ่งนี้นะ ในเสียงดังมากเลยอะ ฉันไม่เคยรู้จักทางไปคาเฟ่กันนะฉันรู้นะ แค่เลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้ว แค่นี้แหละ อะไรนะ ฉันฟังไม่ถนัด ฉันฟังไม่ถนัดนะตอนนี้ฉันเกินมาละ โอเคฉันเข้าใจ พี่จะไปด้วยไหม ไปคาเฟ่ ไปด้วยสิไปด้วยสิ อืม หนึ่งวันผ่านมา ต้องไปข้ามเกาะนี้นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ กำลังหาเงินเติมเกมกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
โฆษณา
นี่เลย ลองโหลดเกม Ocean
นี่ ขี้เกียจข้ามอ่ะไปข้ามตอนหน้าได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย ปึ๊บ นี่ถึง ถุง อือหือ เย่ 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 ได้เวลาวิ่งแล้ว โอ้โอ้ อื้อหือถลายพื้น อะ อะ ไอจะสั่งอะไรอะ พี่กูดูดูดู พี่ชายบอกว่าพี่จะ พี่ชายจะไม่ไต่ด้วย นี่เพื่อนเก่าฉันนี่ตอนสมัยอนุบาลเลยอะ ตัวดี รวมหมดทุกตอนเลยหรือไง โอเค เอาไว้ตอนที่สองแล้วกัน ไอ้เรื่องฉันเนี่ยเอาไว้ตอนที่สองแล้วกัน ตอนนี้คนในร้านเยอะมากเลย มาลองหันไปดูดิ โอเค ไม่มีสักคน ไหนโกหกฉันปะเนี่ย ถ้านายจะไปภูเขานะ ไปหา ไม่ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปตรงไปตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เนี่ยพูดบ้าอะไรเนี่ย ก็แผนที่ไหมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นบนลงล่าง พอได้แล้ว ถ้าไม่พอจะดูถีบหน้าแก ตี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  โปรดติดตามตอนต่อไป